เชิญ คุณจิราพร สินธุไพรครับเชิญครับ และตามด้วยท่านวันนิวัฒน์สมบูรณ์นะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 5 พรรคเพื่อไทย เมื่อสักครู่นี้ค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้ ลุกขึ้นมาชี้แจงใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงเต็มค่ะเพื่อที่จะสร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชนแต่ดิฉันกราบเรียนว่าสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา7ปีที่ผ่านมารวมถึงการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ฉบับนี้ค่ะ ดิฉันกลับเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่คือการสร้างความหวังลมลงน้ำแรงให้กับประชาชนหลอกลวงประชาชนไปวันๆค่ะ ยิ่งถ้าดูเนื้อในของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้นะคะจะเห็นว่ารัฐบาลไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านกับวิกฤตของประเทศและยังไม่รู้ถึงสถานการณ์ความเสี่ยงทางการคลังที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าเราไปดูในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ค่ะรายจ่ายประจำมีสัดส่วนสูงถึง 76.1% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีทั้งหมด และมีแนวโน้มที่รายจ่ายประจำนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนไปเบียดงบลงทุน สถานการณ์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตอนนี้คือรัฐบาลต้องกู้มากกว่างบลงทุนค่ะนั่นหมายความว่าเงินกู้ส่วนหนึ่งนั้นถูกกู้มาเพื่อจ่ายงบประจำซึ่งส่วนใหญ่คือ เงินเดือนกับค่าจ้างของพี่น้องข้าราชการ ดังนั้นสถานการณ์ของประเทศตอนนี้ค่ะโดยเฉพาะในภาวะที่ถูกผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 เข้ามาซ้ำเติมรัฐบาลต้องมีวิสัยทัศน์ในการจัดการปฏิรูปโครงสร้างงบประมาณของประเทศใหม่เพื่อลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นอัตราในพลซึ่งเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับแล้วว่ามีมากเกินความจำเป็น และ2ค่ะต้องสร้างฐานรายได้เพิ่มในอนาคตซึ่งดิฉันไม่ได้หมายความว่าให้ท่านไปเก็บภาษีประชาชนเพิ่มนะคะแต่เป็นการสร้างฐานรายได้ใหม่ที่เป็นบริบทของตัวเองไทยต้องหารายได้ของตัวเองที่ไม่ใช่เพียงการเป็นฐานรับจ้างผลิต ดิฉันขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่1นะคะ ท่านประธานที่เคารพคะเราทราบกันดีว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ GDP ของไทยพึ่งพาการส่งออกถึง 70% แต่ทราบหรือไม่คะว่าการส่งออกของไทย 10 อันดับแรกค่ะ มีอย่างน้อย 7-8 รายการในทุกๆปีเป็นสินค้าที่มีบริษัทต่างชาติเป็นเจ้าของ สินค้าของไทยโดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้บอกว่าราคาดี ส่งออกดีมากกลับแทบไม่มีที่ยืนในรายการสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศไทยเลย ข้อมูลจากสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ และกรมศุลกากรค่ะได้ชี้ว่าในกลุ่มบริษัทส่งออกสินค้าจากประเทศไทย 50 บริษัทแรก พบว่ากว่า 80% เป็นของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนโดยใช้ไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกค่ะ ขออนุญาตนำสไลด์ลงก่อนนะคะ ดังนั้นค่ะการส่งออกซึ่งเราบอกว่าเป็นรายได้หลักของประเทศไทยกลับไม่ใช่รายได้หลักของเราจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าเราไปดูในปี 2562 ถึงปี 2563 นะคะ GDP ของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 15-16 ล้านล้านบาท แต่ถ้าเราดูการจัดเก็บภาษีค่ะ ใน 2 ปีนั้นกลับเก็บภาษีได้เฉลี่ยเพียงแค่ 15% ของ GDP ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ต่ำมากนะคะ นั่นหมายความว่าการส่งออกจากประเทศไทยที่กินสัดส่วนถึง 70% ของ GDP ประเทศนั้นเราแทบเก็บภาษีไม่ได้เลย เพราะส่วนใหญ่เป็นบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนโดยได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีภายใต้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI และเมื่อบริษัทเหล่านั้นเขาได้ผลกำไร เขาก็จะโอนเงินนั้นกลับไปยังบริษัทแม่ในต่างประเทศ ท่านประธานที่เคารพคะสิ่งที่ประเทศไทยได้รับจากการลงทุนของบริษัทต่างชาติหลักๆ คือการจ้างงานค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเรายังมีต้นทุนอีกมากที่ต้องใช้ไปเพื่อรองรับการลงทุนจากต่างประเทศ เช่น การสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น ในขณะที่รัฐบาลไม่สามารถสร้างโอกาสให้ไทยได้ประโยชน์จากการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากบริษัทต่างชาติเหล่านั้น และไม่สามารถสร้างธุรกิจต่อเนื่องได้เลย ท่านประธานที่เคารพคะโลกได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ งบประมาณที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้ไปกว่า 20.8 ล้านล้านบาทตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้ใช้เพื่อปรับโครงสร้างประเทศให้รองรับสถานการณ์ภายในประเทศ และสถานการณ์ของโลกที่กำลังเปลี่ยนไป แต่ยังเป็นการใช้งบประมาณส่วนใหญ่เพื่อรอคอยการลงทุนแบบเดิมเหมือน 30 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นค่ะสิ่งที่ดิฉันกำลังจะบอกกับรัฐบาลก็คือว่าดิฉันไม่ได้ให้รัฐบาลลดการส่งออกของประเทศค่ะ แต่ดิฉันขอให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณก้อนนี้ เพื่อทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศเข้มแข็ง และทำให้สินค้าไทยที่มีศักยภาพ ได้รับการยกระดับขีดความสามารถ จนกลายเป็นสินค้าส่งออกหลัก มีโอกาสขึ้นแท่นเป็นสินค้าส่งออก 10 อันดับแรกของประเทศ แทนที่จะเป็นสินค้าของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาใช้ไทยเป็นฐานการผลิตเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเมื่อไหร่บริษัทเหล่านั้นย้ายฐานการผลิตออกไปประเทศไทยจะประสบปัญหาทันที ท่านประธานที่เคารพคะแล้วอะไรบ้างที่จะเป็นโอกาสของไทยในการขยายฐานรายได้เพิ่มท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ท่านสมาชิกได้อภิปรายชี้ให้เห็นโอกาสในอุตสาหกรรมหลายอย่างแล้วค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ยังได้พูดออกมาเหมือนกันค่ะซึ่งก็ตรงกับทางที่ภาคเอกชนเคยเสนอว่า ตั้งแต่การเกิดวิกฤตโควิด -19 ค่ะอุตสาหกรรมภาคการเกษตร ควรเป็นหนึ่งในพระเอกที่ประเทศไทยควรสนับสนุน ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เคย พูดออกมาแถลงข่าวร่วมกันกับกระทรวงเกษตรบอกว่าจะสนับสนุนสินค้าเกษตรให้กลายเป็นฮีโร่ดัน SME ภาคการเกษตรไทยสู่ครัวโลกหลังโควิด -19 ผ่านยุทธศาสตร์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด คำถามคือรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเพื่อรองรับยุทธศาสตร์เหล่านี้อย่างเหมาะสมหรือไม่ ขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่2นะคะ ท่านประธานที่เคารพคะมีอย่างน้อย 4 กระทรวงค่ะที่เกี่ยวข้อง กับการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมเกษตรรองรับอนาคตหลังวิกฤตโควิด -19 ก็คือกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพราะว่าแปลว่าพอไปดูนะคะการจัดสรรงบประมาณของปีนี้ค่ะพบว่างบประมาณทั้ง4กระทรวงนี้ค่ะรวมกันก็ยังน้อยกว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหมกระทรวงเดียวเกือบ 100,000 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงกลาโหมนะคะยังเป็นกระทรวงหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณสูงสุด5อันดับแรกของปีงบประมาณ 2565 สรุปแล้วงบประมาณที่จะผลักดันการส่งออกสินค้าของไทยหลังวิกฤตโควิด -19 ได้รับการจัดสรรน้อยกว่างบประมาณสำหรับการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์เสียอีกค่ะ แค่นี้เราก็เห็นได้ชัดแล้วค่ะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับความมั่นคงของตัวเองแล้วก็ความมั่นคงนั้นค่ะก็ไม่ใช่ความมั่นคงมั่งคั่งของประชาชนหรือพลทหารชั้นผู้น้อยแต่เป็นความมั่นคงมั่งคั่งของกลุ่มนายพล ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แปลกใจค่ะเพราะว่าพฤติกรรมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้ใช้จ่ายงบประมาณไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นพยายามเบียดบังงบประมาณแผ่นดินเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองและคณะมาโดยตลอดรวมถึงการใช้งบประมาณเพื่อตัวเองในคดีเหมืองทองอัคราขออนุญาตนำสไลด์ลงก่อนนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะประเด็นเรื่องเหมืองทองอัคราเกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดินใน2ส่วนคือส่วนที่1งบประมาณที่ใช้ต้องใช้หากไทยแพ้คดีค่ะ แล้วก็ในกรณีต้องจ่ายเป็นตัวเงินซึ่งดิฉันสงสัยว่ารัฐบาลจะใช้เงินส่วนไหน ใช้งบประมาณตรงไหนไปจ่ายค่ะจะเป็นงบกลางหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการแอบเอาเงินทุนสำรองจ่ายตามพรบวิธีการงบประมาณมาตรา 45 ที่เหมือนเป็นการตีเช็คเปล่าอีกใบ จำนวนสูงถึง 50,000 ล้านบาทให้พลเอกประยุทธ์ไปใช้โดยไม่ต้องผ่านสภา ส่วนที่2ค่ะแม้ว่าตอนนี้ จะยังไม่มีคำชี้ขาดออกมาว่าแพ้คดีหรือไม่ก็มีค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีที่เบียดบังงบประมาณแผ่นดินไปเรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตขึ้นสไลด์ที่3ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันอยากให้ท่านประธานค่ะได้ดู หนังสือกระทรวงอุตสาหกรรมลับที่สุดด่วนที่สุดที่อก 0507/ลลิง1846 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2561 เรื่องรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าการแก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัท Kingsgate Consolidated Limited ถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะปรากฏว่าในหน้าที่ 7 ได้มีรายละเอียดของการตั้งกรอบงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัท Kingsgate ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2560 ถึง 2564 เป็นจำนวนเงิน 731,130,000 บาท เงินก้อนนี้ค่ะเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 16 ตุลาคม 2561 ท่านประธานที่เคารพคะไหนพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะรับผิดชอบเองค่ะแล้วทำไมถึงยังกล้าเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้ต่อสู้คดีตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้นค่ะ ขนาดแค่เงินสู้คดียังมาเบียดบังงบประมาณแผ่นดินไปใช้ ถ้าแพ้คดีขึ้นมาค่ะดิฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงไม่มีทางควักเงินตัวเองมาจ่ายแน่นอน ขออนุญาตนำสไลด์ลงก่อนค่ะ ท่านประธานคะมีข่าวลือหนาหูค่ะว่าการเจรจาลับกรณีเหมืองทองอัครา ที่ปกปิดเงียบสงบได้จบที่ลุงตู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งข่าวลือนั้นก็ดูแล้วเหมือนจะมีเค้าความจริงเพราะว่าถ้าเราไปดูในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 นะคะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้มีการตั้งงบประมาณเพื่อต่อสู้คดีนี้เหมือนปีที่ผ่านๆมาค่ะ แสดงว่าการเจรจาระหว่างบริษัท Kingsgate กับประเทศไทยกำลังจะจบลงภายในปีงบประมาณ 2564 จริงตามข่าวลือที่ว่าใช่หรือไม่ ถึงไม่ต้องตั้งงบประมาณไว้ใช้เจรจาในปีต่อไปแล้วแบบนี้ขอให้พลเอกประยุทธ์ค่ะได้กลับเข้ามาในสภาแล้วก็ตอบกับสภาแห่งนี้กับพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ดิฉันได้ทราบข่าวว่ารัฐบาลไทยและบริษัท Kingsgate จะหารือร่วมกันเพื่อนัดวันออกคำชี้ขาดหรือว่า Award ในช่วงต้นเดือนเมษายน 2564 ที่ผ่านมาแต่ว่าตั้งแต่ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจไปนะคะผ่านมากว่า 3 เดือนค่ะพลเอกประยุทธ์ไม่เคยตอบคำถามดิฉันแม้แต่คำถามเดียวและไม่เคยชี้แจงกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาและหลังจากนั้นก็ยังมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปกปิดข้อมูลอย่างแน่นหนา ไม่มีทางที่ประชาชนจะทราบถึงความคืบหน้าใดๆได้เลย ช่วยตอบหน่อยค่ะว่าที่ดินเกือบ 600,000 ไร่ที่ท่านไปสัญญาว่าจะยกให้บริษัทเอกชนต่างชาติเข้ามาสำรวจแร่และทำเหมืองทองคำเพื่อแลกกับการถอนฟ้องคดีสรุปแล้วท่านจะดำเนินการต่ออย่างไรคะ หรือถ้าท่านไม่ยกให้เขาแล้วแล้วยอมแพ้คดีท่านจะเอางบประมาณส่วนไหนไปจ่าย ท่านประธานที่เคารพคะตอนที่พลเอกประยุทธ์ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินเพื่อสู้คดีตัวเองสามารถเอาไปใช้ได้โดยไม่ลังเลค่ะแต่พอเป็นเงินที่ต้องเอามาสู้โควิดให้กับประชาชนกลับพยายามใช้อย่างประหยัด ถ้าเราจำได้ค่ะตอนที่ต้องจองวัคซีนผ่านโครงการโควัค ซึ่งใช้เงินมัดจำเพียงราว800ล้านถึงหลักพันล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินพอๆกับที่รัฐบาลตั้งงบไปสู้คดีเหมืองทองอัครานะคะกลับลังเลไม่กล้าดำเนินการเพื่อประชาชน ซึ่งในทุกประเทศของอาเซียนค่ะเข้าร่วมโครงการโควัคทั้งหมดยกเว้นประเทศไทยเพียงประเทศเดียว หลายประเทศเข้าร่วมโครงการนี้ไปพร้อมๆกับการเจรจาซื้อวัคซีนกับบริษัทผู้ผลิตโดยตรง นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลประเทศเหล่านั้นกำลังบอกกับประชาชนของเขาว่ารัฐบาลพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้วัคซีนมารักษาชีวิตประชาชนแต่พลเอกประยุทธ์ค่ะกลับให้ค่าชีวิตคนไทยจำนวนเกือบ70ล้านคนน้อยกว่าเงินที่ใช้เพื่อการต่อสู้คดีเหมืองทองอัคราเพื่อตัวเองเพียงแค่คนเดียว ท่านประธานที่เคารพถ้าเปรียบแล้วตอนนี้ค่ะ ประเทศไทยเหมือนอยู่ในภาวะสงครามโรคระบาดในภาวะเช่นนี้ค่ะประเทศต้องการ unity หรือว่าความเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน รัฐบาลบอกว่าต้องการความร่วมมือจากประชาชนแต่การจัดสรรงบประมาณ ของท่านค่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับวิกฤตที่เกิดขึ้นไม่รองรับอนาคตของประเทศไม่ยอมตัดงบที่ไม่จำเป็นออกถึงท่านจะบอกกับสภาเมื่อวานนี้นะคะว่าท่านรักประชาชนเวลาท่านนั่งมองรถออกนอกกระจกทุกวันเนี่ยค่ะท่านคิดว่าจะทำยังไงให้ชีวิตประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดิฉันเรียนค่ะว่าแทนที่ท่านจะนั่งเหม่อลอยอยู่ในรถท่านลองลงจากรถแล้วลงไปคุยกับประชาชนดูสิคะ ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไรลำบากขนาดไหนภายใต้การบริหารประเทศของท่าน คำพูดสวยหรูเพ้อฝันเลื่อนลอยเหล่านั้นค่ะย้อนแย้งกับพฤติกรรมการจัดงบประมาณของท่านที่ให้ความสำคัญกับกองทัพและผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประชาชนเหมือนตลอด7ปีที่ผ่านมาแบบนี้การทำแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าท่านรักพวกเขาและกำลังร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับพวกเขาตรงกันข้ามค่ะท่านกำลังทิ้งพวกเขาให้ต่อสู้เพียงลำพังเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีประเทศมาเลเซียค่ะประกาศไม่รับเงินเดือนเป็นเวลา3เดือนเพื่อจะนำเงินไปสมทบกองทุนสู้โควิด นี่คือสิ่งที่รัฐบาลประเทศมาเลเซียแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ว่าเขาขอร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับประชาชน แต่ดิฉันไม่ร้องขอให้ท่านทำแบบนั้นค่ะ ดิฉันไม่เคยคาดหวัง ว่าอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารที่กล้าฉีกรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ตัวเองเข้าสู่อำนาจจะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชน แต่อย่างน้อยค่ะในช่วงที่ประเทศกำลังเกิดวิกฤต ประชาชนกำลังทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสดิฉันคิดแค่ว่าค่ะท่านควรจะมีสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ในการจัดทำงบประมาณที่เห็นหัวประชาชนไม่ใช่งบประมาณที่ย่ำยีหัวใจประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านประธานที่เคารพค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจในมือมากที่สุด แต่กลับเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความสามารถน้อยที่สุด บริหารล้มเหลวประสิทธิภาพต่ำที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีผู้นำมา งบประมาณจำนวน 3.1 ล้านล้านบาทนี้ค่ะเป็นงบประมาณก้อนสำคัญที่จะชี้เป็นชี้ตายอนาคตของประเทศแต่รัฐบาลยังจัดทำแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเหมือนไม่รู้ว่าประเทศกำลังอยู่ในวิกฤตทำแบบนี้ดิฉันไม่สามารถรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2565 ฉบับนี้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไป